ไอ้มาขอเลขนี่บ่ โอ้ย บอกบ่ได้แม่ แต่ว่างวดเก่ายังมาใส่เพิ่นอยู่ได้จ้า อันนี้ก็นางฟ้านี่ อันนี้นี่นางฟ้านางของแท้นี่แม่ 18 ปีแม่ เอ้า 18
สวัสดีครับ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆ ท่านนะครับ เรียกได้ว่าทำเอา FC ด้านหน้าเวทีถึงกับเฮกันลั่นเลยนะครับ FC ทุกๆ ท่าน เมื่อน้องอุ๋งอิ๋งหลุดปากอีกแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้เนาะ เมื่อ FC ทางด้านหน้าเวทีนะครับ ได้ขอเลขกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นับได้ว่างานคอนเสิร์ตหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เมื่อคืนนี้ที่บุรีรัมย์เนาะ ทำเอาเจ้าภาพถึงกับตาค้างเลยนะครับ ไม่เชื่อในสายตาของตนเองเนาะ ว่าจะมีคนมามากมายมหาศาลอย่างนี้นะครับ ทำเอาเจ้าภาพนี่ถึงกับยิ้มไม่หุบเลยนะครับ ที่บุรีรัมย์ เจ้าภาพงานเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เขาก็คือเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ที่เคยมีปัญหากับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ที่เคยวิพากษ์วิจารณ์น้องอุ๋งอิ๋งในทางอคติ หรือว่าในเชิงลบนิดๆ หน่อยๆ นะครับ ทำเอาในครั้งนั้นนะครับ ทัวร์นี่ของ FC น้องอุ๋งอิ๋งนี่ไปลงกับอาจารย์นักแต่งเพลงท่านนี้อย่างมหาศาลเลยนะครับ ในครั้งนู้นเนาะ ที่อาจารย์ท่านนี้นะครับ ที่ติติงน้องอุ๋งอิ๋งบอกว่าไม่มีลีลาที่เร่าร้อน เด้งหน้าเด้งหลังนะครับ เหมือนกับเจ้าตัวนี่ชื่นชอบเนาะ อาจารย์ท่านนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ถึงกับตะลึงเนาะ ไม่คิดว่า FC ของน้องอุ๋งอิ๋งจะมากมายอย่างนี้นะครับ ท่านก็ได้เห็นเต็มตาแล้วเมื่อคืนนี้เนาะ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เต้นดุกดิกดุกดิกก็มี FC มหาศาลแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเคียวๆ เด้งหน้าเด้งหลังนะครับ เด้งจนเกิดเรื่องฉาวโฉ่กันทั่วประเทศนะครับ แบบนี้ไม่จำเป็นนะครับ แบบน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับ มันหายากนะครับ ศิลปินที่เต้นดุกดิกดุกดิกนะครับ ศิลปินที่มีความน่ารักในการแสดงเนาะ มันหายากจริง ๆ นะครับ หายากที่สุดเลยนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ท่านอาจารย์นักแต่งเพลงท่านนี้นะครับ เมื่อท่านได้เห็นกับตา ท่านก็ต้องยอมรับนะครับ ยอมรับในความที่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นตัวของตนเองนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งแค่เต้นดุกดุกดิกดิกนะครับ เต้นดุกดิกดุกดิกก็มี FC มหาศาลมาเข้าชมเนาะ มาซื้อตั๋วเข้าดูนะครับ มาซัพพอร์ตกันอย่างมากมายนะครับ บรรดา FC เหล่านี้นะครับ มาซัพพอร์ตศิลปินอย่างล้นหลามเลยนะครับ FC ทุกๆ ท่าน อาจารย์ท่านนี้ถึงกับตาสว่างเลยนะครับ อาจารย์นักแต่งเพลงเนาะ เมื่อคืนนี้ท่านได้เป็นเจ้าภาพงานนะครับ ได้ว่าจ้างวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาทำการแสดงที่บ้านเกิดของตนเองเนาะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เมื่อคืนท่านก็ได้เห็นกับตาของตนเอง ท่านก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงนะครับ ว่าคนเรานี่มันชอบไม่เหมือนกันจริงๆนะครับ ใครคนไหนชอบแบบเคียวๆ ก็เชิญไปดูที่เคียวๆนะครับ แต่เมื่ออาจารย์ท่านนี้เนาะได้มาเห็นประจักษ์แก่สายตาของตนเองนะครับ ท่านอาจารย์ก็ได้แสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ตามมารยาทนะครับ ของคนที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับ FC ท่านใดที่ยังคาใจค้างคาใจ หรือไม่พอใจอาจารย์ท่านนี้นะครับ ก็อย่าได้ไปโกรธเคืองแกเลยเนาะ คนเรานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างความชอบของคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับ FC ทุกๆท่าน เมื่อคืนนี้ท่านก็ได้ประจักษ์แก่สายตาแล้วนะครับ ที่บุรีรัมย์นะครับ เขาหารู้ไหมว่าแค่ดูอุ๋งอิ๋งเต้นดุกดิกดุกดิกนี่ก็มี FC มหาศาลแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีบางคนเนาะ FC บางคนนะครับ ที่เขาคอมเมนต์เข้ามาว่านะครับ ในเชิงตำหนิหาว่าด้านหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่น้องอุ๋งอิ๋งทำการแสดงเนี่ย เงียบเหงาเหมือนกับป่าช้านะครับ ไม่มีวัยรุ่นเลยนะครับ เขาว่าอย่างนี้เนาะ มีแต่ FC แก่ๆ <laughs> FC คนนี้เขาว่าอย่างนั้นนะครับ นี่เขาเรียกว่าคอมเมนต์ของคนโง่นะครับ FC ทุกๆท่าน คนที่คอมเมนต์เข้ามาแบบนี้นะครับ ไม่รู้เขาเอาอะไรคิดแทนสมองเนาะ เขาหารู้ไหมว่าบรรดา FC แก่ๆ หรือว่า FC วัยทำงานนี่แหละครับ เขาคือ FC ที่มีคุณภาพสูงนะครับ เขามีกำลังซื้อ มีกำลังซัพพอร์ตสูงมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในวัยทำงานนะครับ มีงานมีการทำ มีกำลังในการซัพพอร์ต หรือว่าให้รางวัลแก่ศิลปินได้มากเลยนะครับ FC ทุกๆท่าน จะเอามาทำไมล่ะครับ FC วัยรุ่นเนาะ FC วัยรุ่นเหล่านี้นะครับ เวลามันเมานะ พวกนี้มันไม่มีกำลังซื้อหรอกครับ เวลามันเมาเนาะ เวลามันเมาอ่ะ มันจะไปทะเลาะเบาะแว้งกันด้านหน้าเวทีนะครับ ชกต่อยกัน สร้างปัญหาให้กับเจ้าภาพงานมากกว่านะครับ เหล่าบรรดา FC วัยรุ่นนะครับ เขาไม่มีกำลังซื้อ ไม่มีกำลังในการซัพพอร์ตนะครับ เวลาดื่มเหล้าเข้าไปในงานคอนเสิร์ตครับ เมาเมาก็เขม่นกัน ตีกันนะครับ ด้านหน้าเวทีนี่ สร้างปัญหาให้กับบรรดาผู้จัดงานนะครับ แล้วก็ผู้ที่มาดูแลความสงบเรียบร้อย สร้างปัญหาให้แก่ FC ด้านหน้าเวทีเดือดร้อนกันนะครับ ไม่คุ้มเลยเนาะ ที่จะมี FC วัยรุ่นนะครับ ดีแล้วล่ะที่น้องอุ๋งอิ๋งมี FC ในวัยผู้ใหญ่หรือว่าวัยทำงานมากกว่า FC วัยรุ่นนะครับ FC ทุกท่าน และผมก็ต้องขอบอกกับ FC คนที่คอมเมนต์เข้ามาแบบนี้นะครับ เปิดหูเปิดตาเนาะ ดูความจริงว่า FC แบบไหนที่สร้างประโยชน์ให้กับศิลปินหรือว่าองค์กรนะครับ คุณไปดูให้ชัดๆที่ด้านหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิ มันไม่เคยเงียบเหงาเหมือนกับที่ FC ท่านนี้คอมเมนต์มาเลยนะครับ แค่เวลาโฆษกประกาศชื่อน้องอุ๋งอิ๋งแค่นั้นนะครับ แค่ประกาศชื่อนะครับ FC ด้านหน้าเวทีนี้คึกคักขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เสียงเฮลั่นเลยนะครับ คุณต้องเข้าไปดู ไปเปิดหูเปิดตาดูนะครับ ว่าความจริงเป็นอย่างไรนะครับ ไม่อย่างนั้นน้องอุ๋งอิ๋งคงไม่มีมาลัยเป็นหลักล้านนะครับ คุณคิดผิดคิดใหม่ได้นะครับ FC ท่านนี้ที่คอมเมนต์มาว่าน้องอุ๋งอิ๋งมีแต่ FC แก่ๆนะครับ ไม่มีวัยรุ่นเลยนะครับ คิดผิดคิดใหม่ได้นะครับ เอาเราไปชมน้องอุ๋งอิ๋งทำการแสดงด้านหน้าเวที ที่หยอกเย้าพูดคุยกับ FC ด้านหน้าเวทีกันนะครับ ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ FC ทุกท่าน
อันนี้ไปจำเพิ่นมาสนอก แต่บ่ฮู้ว่าความหมายมันคืออีหยัง
มาดู มาดู มาโซนอีสาน ว่าให้กะเรียนอยู่ด้านหน้าจะสวย
อันผู้บ่าวเจ้าก็ยังสิซูมหน้าข่อยหลาย
เป็นหยัง
หน้าแค่เยอะอยู่ ขอบคุณค่ะ อ๋อ
จุกระแมวมองบนกรุงเรียนแซมไซ ส่วนของอุ๋งอิ๋งล่ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
จุกระแมว
มาแต่ไกลมาขอเลขนี่บ่ โอ้ยเนาะ
บอกไปเลย
หนู
บอกไปลูกพ่อกระถางเรื่องนะ
โอ้ย บอกบ่ได้แม่ แต่ว่างวดเก่าก็ยังบ่ใส่เพิ่นอยู่เด้อจ้า ใส่หนี้เพิ่นซะก่อน จะมาของวดใหม่ ฮะ เร็วๆ ว่าซั่น โอ้ย เหมือนข่อยถูกบังคับจังได๋ ผู้ก็บ่ฮู้ อ๋อ จ้า นางฟ้าหน้าฮ้าน อันนี้ก็นางฟ้านี่ อันนั้นนี่ นางฟ้าหน้าฮ้านของแท้นี่แม่ 18 ปีแม่ เอ้า 18
18 จังหรออยู่นี่แม่
โอ้ย
บอกแล้วนะ
อีกประมาณนี้ อันถามแม่จ้า หนูงามบ่ หนูงามบ่ จะสิเฮ็ดสามมื้ออยู่ได้บ่ เอา คือบ่ตีกลองให้หนูแน่
มันจะสิตี มันจะสิตีมาแล้วมันก็สับสนอยู่